ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับดวงรายเดือนธันวาคมนะคะ ของชาวราศีพิจิกค่ะ และชาวราศีพิจิกนะคะ เราก็ได้ทำเป็นแบบตะวันตกค่ะ สามารถเลือกดูได้นะคะ ทั้งแบบลัคนาแล้วก็ราศีเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในเดือนธันวาคมนี้ค่ะ คุณจะเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่การเรียนกันเลยค่ะ มาดูกันนะคะว่าตอนนี้ค่ะ คนที่เรียนอยู่นะคะกำลังพบเจอกับอะไรอยู่บ้างค่ะสำหรับชาวราศีพิจิกนะคะ คนที่เรียนอยู่อะค่ะ ดูเหมือนช่วงนี้จะเจออุปสรรคอยู่นะคะ ทำให้รู้สึกว่าต้องต่อสู้ต้องฝ่าฟันอะไรในเรื่องเรียนอะไรแบบนี้ค่ะ แต่ว่าคุณนะคะก็ไม่ได้ย่อท้อนะคะ คุณพยายามที่จะต่อสู้แล้วก็ฝ่าฟันให้มันผ่านไปได้อะไรแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในช่วงเดือนธันวาคมอะค่ะ การเรียนมันจะเป็นไปในทิศทางไหนกันนะคะสำหรับเดือนธันวาคมนะคะ ดูเหมือนกับว่า เหมือนมันไม่ค่อยจะมีความมั่นคงเท่าไหร่อะนะคะ ในเรื่องการงาน เอ่อ เรื่องการเรียนนะคะ บางทีนะคะ การทำงานเป็นกลุ่มนะคะ หรือว่าการปรึกษาเพื่อนๆนะคะ จะช่วยคุณได้นะคะ เพราะว่าดูเหมือนกับว่ายิ่งต่อสู้เท่าไหร่อะค่ะ มันก็ยิ่งดูแบบยิ่งเหนื่อยมากเท่านั้นอะไรแบบนี้นะคะ สิ่งที่คุณเพียรพยายามดูเหมือนจะไม่เจอทางออก หรือว่ายังไม่เจอสิ่งที่มันแบบเหมือนจะดีขึ้นได้อะไรแบบนี้ค่ะ ลองปรึกษาเพื่อนดูนะคะ หรือว่าคนที่เคยผ่านมาก่อนอะไรแบบนี้ค่ะ เขาจะให้คำแนะนำที่ดีกับเราได้นะคะ แล้วก็ดูเหมือนกับว่าถ้าเกิดว่าปรึกษาเพื่อนใช่ไหมคะ คุณจะเริ่มมีไฟค่ะ แล้วก็เหมือนแบบจะฝ่าฟันอุปสรรคเหล่านี้ไปได้ แล้วก็จะมีความมั่นคงในเรื่องการเรียนด้วยนะคะ หรือว่าจะมีความสบายใจได้ผลลัพธ์ที่ดีขึ้น ได้เกรดที่ดีขึ้น หรือว่าคะแนนที่ดีขึ้นอะไรแบบนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าใครกำลังสอบเก็บคะแนนนะคะ การติวกับเพื่อนในช่วงนี้ค่ะ จะช่วยคุณได้นะคะ แต่ว่าการต่อสู้อะไรคนเดียวค่ะ ดูเหมือนจะมีแต่ความยากลำบาก แล้วก็เหนื่อยหน่ายอะไรแบบนี้ค่ะ มาดูกันนะคะว่าไพ่อยากจะบอกอะไรบ้างนะคะ เกี่ยวกับการเรียนค่ะ เร็วๆนี้คุณจะมีไฟนะคะ แล้วก็มีตัวเลือกดีๆให้แบบเลือกมากมายนะคะ เกี่ยวกับการเรียนนะคะ หรือว่าคุณรู้สึกว่ามันมีไอเดียแปลกใหม่หลายอย่างมาให้คุณได้แบบ ลองใช้ หรือว่าแม้กระทั่งว่าเหมือนแบบ เขาเรียกว่าอะไรคะ เหมือนแบบอยากจะได้ความรู้ใหม่ๆ คุณก็จะเจอช่องทางอะค่ะ ที่จะแบบหาความรู้นั้นมาได้ หรือว่า ได้เจออะไรที่แบบ ทำให้คุณสามารถบรรลุเป้าหมายของคุณได้อะไรแบบนี้ค่ะ คุณจะมีไฟขึ้นนะคะ แล้วก็จะสนุกสนานกับการเรียนมากขึ้นค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าไพ่อยากจะแนะนำหรืออยากจะบอกอะไรคุณไหมนะคะ เกี่ยวกับเรื่องเรียนค่ะ ไพ่อยากจะบอกนะคะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ไหวแล้วเราแบบ สู้ไม่ได้แล้วอะค่ะ ไม่จำ ไม่จำเป็นนะคะ ที่จะต้องทำตัวเข้มแข็งอะค่ะ เราสามารถขอความช่วยเหลือจากใครๆได้นะคะ เพราะว่าคนอื่นนะคะ เขาก็พร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือเราอยู่แล้วอะค่ะ ยังไงซะก็อย่าเพิ่งดันทุรังหรือว่า เอ่อ เหมือนแบบ ต่อสู้ฝ่าฟันไปคนเดียวนะคะ การขอความช่วยเหลือหรือว่าการปรึกษาเพื่อนนะคะ สามารถช่วยคุณได้แล้วก็ดีกับคุณนะคะในเดือนนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันเลยนะคะ ที่ดวงการงานค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าตอนนี้ค่ะ คนที่กำลังทำงานอยู่นะคะ เขากำลังพบเจอกับอะไรอยู่บ้างค่ะ คนทำงานในช่วงนี้นะคะ เหมือน เอ่อ เพิ่งเจออะไรที่มันแบบ เขาเรียกว่าอะไรคะ เหมือนคุณผิดหวังมาค่ะ เอ่อ อารมณ์ประมาณว่า คุณไม่ได้พร้อมที่จะเดินออกมา แต่ว่าคุณจำเป็นจะต้องออกมาอะไรแบบนี้นะคะ อาจจะไม่ใช่การออกจากงานนะคะ อาจจะเป็นการออกจากสถานการณ์อะไรแบบนี้ค่ะ ตอนนี้นะคะ คุณกำลังคิดแล้วก็พิจารณาอยู่นะคะ ว่าจะทำยังไงกับชีวิตหรือว่าการงานดีอะไรแบบนี้นะคะ บางคนไม่อยากจะรอแล้วนะคะ อยากจะแบบเจอหนทางที่มันสดใสเร็วๆอะไรแบบนี้ค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าในช่วงเดือนธันวาคมการงานคุณจะเป็นยังไงบ้างค่ะ ดูเหมือนจะมีอะไรการ เอ่อ เปลี่ยนแปลงเร็วๆนี้นะคะ เป็นการเปลี่ยนแปลงที่คุณคาดไม่ถึงด้วยค่ะ ก็อยากจะให้แบบไม่อยากให้ฝืนสถานการณ์นะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราฝืนสถานการณ์นะคะ มันดูจะยากเย็นแล้วก็ยากลำบากสำหรับคุณนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณยอมที่จะให้มันเปลี่ยนแปลงอะไรแบบนี้ค่ะ ดูเหมือนสิ่งที่ดีอะค่ะ มันกำลังจะมุ่งหน้ามาหาคุณนะคะ มาดูกันค่ะ ไพ่อยากจะบอกอะไร เวลาจะทำอะไรอะค่ะ ให้ตัดสินใจนะคะ ด้วยความเข้มแข็งค่ะ แล้วก็ตัดสินใจให้เด็ดเดี่ยวนะคะ อย่าทำอะไรด้วยความลังเลค่ะ จบก็คือจบนะคะ ไม่ต้องแบบ เหมือนแบบ เขาเรียกว่าอะไรคะ เหมือนลังเล หรือว่าไม่ยอมจบอะไรสักอย่างอะไรแบบนี้ค่ะ บางทีบางสิ่งบางอย่างอะค่ะ ถ้ามันจะจบมันก็ต้องจบค่ะ อย่าใช้หัวใจมากเกินไปนะคะ ใช้สติปัญญาแล้วก็ใช้ความคิดบ้างค่ะ มาดูกันค่ะว่าไพ่อยากจะบอกอะไร เร็วๆนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างนะคะ เป็นการเปลี่ยนแปลงที่คุณไม่ได้คาดคิด ไม่ได้คาดฝันอะไรไว้อะค่ะ แล้วมันก็ดูเหมือนจะเข้ามาในเร็วๆนี้ด้วยค่ะ ไพ่อยากจะแนะนำอะไรบ้างคะเกี่ยวกับการงาน ไพ่อยากจะบอกนะคะว่าเวลาทำอะไรอะค่ะ ก็ให้ทำด้วยความสนุกสนานนะคะ แล้วก็ตื่นเต้นเร้าใจอะไรแบบนี้ค่ะ หรือว่าให้เลือกทำในสิ่งที่ตัวเองชอบ ตัวเองมี passion อะไรแบบนี้นะคะ อย่าปิดกั้นตัวเองจากสิ่งที่ตัวเองชอบค่ะ อย่าแบบ เหมือนรู้ใจตัวเองแล้วว่าอยากทำอะไรควรทำอะไรแล้วแบบ อย่าแค่รู้อะค่ะ ให้ลงมือทำด้วยนะคะ แล้วมันจะนำสิ่งที่ดีมาให้กับคุณนะคะ ตอนนี้คุณเหมือนกับว่าจริงๆคุณอาจจะมีคำตอบของสถานการณ์อยู่แล้วก็ได้นะคะ แต่ว่าคุณไม่ยอมรับมันนะคะ การไม่ยอมรับอะค่ะ มันก็เลยทำให้คุณเผชิญหน้ากับความยากลำบากนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณยอมรับหัวใจตัวเอง ยอมรับความจริงในตอนนี้อะค่ะ มันจะทำให้คุณได้เจอสถานการณ์ที่ดีขึ้น แล้วก็ balance มากขึ้นค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับดวงการงานค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันเลยนะคะ ที่ดวงการเงินค่ะ การเงินในช่วงนี้นะคะ ดูเหมือนคุณมีไอเดียใหม่ๆนะคะ ในการทำเงิน หรือว่าอยากจะทำอะไรสักอย่างให้การเงินมันดีขึ้นอะไรแบบนี้ค่ะ แต่ว่ายังติดอยู่ที่การตัดสินใจลงมือทำนะคะ บางทีคุณอาจจะยังมีความสงสัยหรือว่ายังมีความลังเลอยู่ บางคนอาจจะรู้สึกว่ายังไม่อยากที่จะแบบ ล้มเลิกอะไรเก่าๆ ยังไม่อยากท้อใจ ยังอยากที่จะต่อสู้กับมันอยู่ แต่ก็รู้สึกว่าแบบ มันไม่มีทางออก เอ่อ เหมือนกับว่าจริงๆแล้วสถานการณ์มันแบบมันไม่ได้เอื้ออำนวยอะไรแบบนี้ค่ะ ทำให้คุณอยากจะทำอะไรใหม่ๆในด้านการเงินหรือว่าเปลี่ยนแปลงมันนะคะ แต่คุณก็ยังรู้สึกว่ายังลังเลอยู่ว่าแบบทำดีไหมอะไรแบบนี้นะคะ เรามาดูกันค่ะว่าในช่วงเดือนธันวาคมอะค่ะ การเงินคุณจะเป็นไปในทิศทางไหนกันบ้างนะคะ เหมือนกับว่าช่วงนี้อะค่ะ ถ้าเกิดว่าการเงินอะนะคะ ช่วงแรกๆอาจจะต้องประหยัดหน่อยนะคะ หรือว่ารู้สึกว่าการเงินมันมีจำกัดไม่พอใช้ หรือว่าต้องบริหารให้ดีอะไรแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวสักพักช่วงกลางเดือนนะคะ คุณจะเริ่มเห็นลู่ทางหรือว่าทางออกมากขึ้นนะคะ คุณจะลงมือทำอะไรสักอย่างค่ะ ที่ทำให้การเงินมันดีขึ้นนะคะ หรือว่าเรื่องการงานคุณอาจจะเริ่มโดดเด่นขึ้น เริ่มสนุกสนานมากขึ้นอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ ทำให้การเงินคุณมันแบบมีลู่ทางที่มันสดใสขึ้นอะไรแบบนี้ค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าไพ่อยากจะบอกอะไรบ้างค่ะ เกี่ยวกับการเงินของพวกคุณ ตอนนี้ค่ะ คุณรู้สึกว่าไม่ค่อยพอใจในเรื่องการเงินของตัวเองสักเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ไม่ได้บอกใคร ไม่ได้ปรึกษาใครด้วยอะค่ะ มาดูกันค่ะ ไพ่อยากจะบอกอะไร คุณรู้สึกว่า เอ่อ ไม่ค่อยมีความหวัง ไม่ค่อยมีความฝันเลยนะคะ ในเรื่องเงินรู้สึกว่ามันไม่มั่นคงด้วยนะคะ อยากที่จะมีเงินเข้ามาเยอะๆ อยากที่จะแบบมีรายได้เข้ามาเรื่อยๆ จนมันมั่น มั่นคงอะไรแบบนี้ค่ะ เหมือนจิตใจคุณมันโหยหาความมั่นคงอยู่อะนะคะ ไพ่อยากจะแนะนำอะไรไหมคะว่าทำยังไงให้การเงินมันดีขึ้นนะคะ เหมือนกับว่าคุณใช้อารมณ์มากเกินไปนะคะ เหมือนอาจจะใช้อารมณ์ในการคิดหรือว่าคิดมากอะไรแบบนี้ค่ะ emotional อะไรแบบนี้นะคะ มันก็เลยเหมือนแบบทำให้ขาดการลงมือในด้านการเงินนะคะ มันเลยทำให้คุณไม่มั่นคงในเรื่องการเงินนะคะ ลองลดความคิดมาก ลองลดแบบการใช้หัวใจในเรื่องเงิน ลงนะคะ แล้วมันจะทำให้คุณมีความมั่นคงมากขึ้นค่ะ บางคนนะคะ คิดว่าแบบ เอ่อ อยากจะให้การเงินมันมาแบบ เขาเรียกว่าอะไรคะ ทำให้คุณมีความสุขขึ้นอะไรแบบนี้ค่ะ แต่ตอนนี้คุณไม่มีความสุขเลยนะคะ เพราะว่าการเงินของคุณมันไม่ ไม่มั่นคงอะนะคะ ก็เลยอยากจะแบบจริงๆคุณอาจจะต้องเสริมความสุขให้ได้ด้วยตัวเองโดยที่แบบไม่ต้องใช้เงินก่อนก็ได้นะคะ มันจะทำให้คุณยิ่งดึงดูดเงินให้มากขึ้นนะคะ เพราะว่าตอนนี้จิตใจคุณมันแบบโหยหาแล้วก็รู้สึกว่าขาดแคลนในเรื่องเงินมากๆเลยนะคะ อยากจะให้แก้ในข้อนี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวการเงินมันจะดีขึ้นค่ะ ไพ่อยาก เอ่อ บอกอะไรบ้างคะ หรือว่าอยากแนะนำไหมคะ ในเรื่องการเงินค่ะ เนี่ยค่ะ เขาอยากจะให้ใช้สติปัญญานิดนึงนะคะ ในเรื่องเงินนะคะ ไม่ว่าคุณจะตัดสินใจอะไรอะค่ะ ลดการใช้อารมณ์ลง ไม่ต้องใช้อารมณ์เลยยิ่งดีค่ะ ใช้ความคิดให้มากนะคะ แล้วก็ เอ่อ เหมือนให้ยุติธรรมเที่ยงธรรมด้วยนะคะ ไม่ใช่แบบเอนเอียงไปทางใดทางหนึ่งอะค่ะ ตัดสินใจด้วยความถูกต้องนะคะ ในเรื่องเงินค่ะ แล้วการเงินคุณจะดีขึ้นค่ะ เรามาดูคำแนะนำข้อสุดท้ายกันนะคะ ว่าไพ่อยากจะบอกอะไรให้การเงินมันดีขึ้นคะ หรือว่าควรทำอะไร ควรทำในด้านไหนคะ ก็เหมือนเดิมเลยค่ะ ลดการคิดมากลงนะคะ แล้วก็ลดเรื่องการใช้อารมณ์ในเรื่องเงินลงค่ะ แล้วการเงินคุณจะดีขึ้น คุณจะรู้สึกผิดหวังในเรื่องเงินน้อยลงค่ะ ตอนนี้บางคนอาจจะรู้สึกว่าผิดหวังในตัวเองด้วยซ้ำนะคะ ที่แบบใช้เงินโดยขาดสติอะไรแบบนี้ค่ะ ลองดูนะคะ ใช้เหตุผลแล้วก็อย่าเข้าข้างตัวเองในเรื่องเงินมากเกินไปค่ะ บริหารเงินให้ดีนะคะ จัดการเงินให้ดีค่ะ บริหารก่อนใช้แล้วคุณจะเหลือเก็บเหลือใช้นะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่คำแนะนำรายเดือนกันเลยค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรคุณบ้างนะคะ ในเดือนนี้ค่ะ ไพ่อยากจะบอกนะคะว่าช่วงนี้อะค่ะ ให้ขยันทำงานหน่อยนะคะ แล้วก็อะไรที่มันเป็นอุปสรรคอะไรที่เป็นปัญหาค่ะ ให้ก้าวข้ามผ่านมันออกมาหน่อย อย่าปิดตัวเองไว้ อย่าขังตัวเองไว้กับปัญหานะคะ บางคนอาจจะไปทำบุญด้วยก็ได้นะคะ มันจะทำให้คุณสบายใจขึ้นนะคะ แล้วก็หลุดออกจากปัญหาได้เร็วขึ้นนะคะ เพราะว่าบางที เอ่อ เราเริ่มสบายใจขึ้น เราก็เริ่มจะมองเห็นลู่ทางอะไรดีๆ ในการแก้ปัญหามากขึ้นนะคะ ถ้าเกิดว่า เรามัวแต่เครียดใช่ไหมคะ เราก็จะมองไม่เห็นทางออกของปัญหาค่ะ อันดับแรกคือทำให้ตัวเองสบายใจก่อนนะคะ อาจจะเริ่มเป็นผู้ให้ก่อนก็ได้ค่ะ อาจจะไม่ใช้เงินก็ได้นะคะ ในการทำบุญนะคะ ทำบุญเนี่ยอาจจะเป็นการทำสิ่งดีๆให้คนอื่น หรือว่าแสดงน้ำใจให้กับคนอื่นนะคะ เชื่อว่าคุณก็สามารถทำได้นะคะ แล้วก็อะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่ถูกต้อง หรือว่าคุณแอบทำอยู่อะค่ะ ถ้าเลิกทำมันก็จะดีนะคะ แม้กระทั่งว่า เหมือนกับว่าในช่วงนี้อะค่ะ เหมือนคุณแบบ เหมือนเล่นตุกติกอะไรกับตัวเองในเรื่องเงินนะคะ มิมี่ก็ไม่รู้นะคะว่าคุณทำอะไรอยู่ อาจจะเหมือนแบบ เช่นยืมเงินตัวเองอะไรแบบเนี้ย อืม ลองดูนะคะ ถ้าเกิดว่าเหมือนแบบ คุณเหมือนโปร่งใสในการบริหารเงินของตัวเองอะค่ะ การเงินของคุณมันจะดีขึ้นค่ะ แล้วก็ขยันทำงานอีกนิดนึงนะคะ ถ้าเกิดว่าใครค้าขายหรือว่าเน้นมีลูกค้าอะไรแบบนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าขยันในช่วงนี้ค่ะ การเงินก็จะมีเข้ามาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็จะไม่ขาดสายด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันเลยนะคะ ที่ เอ่อ ข้อควรระวังในเดือนนี้ค่ะ มาดูกันนะคะว่าไพ่อยากจะเตือนเราให้ระวังอะไรในช่วงนี้บ้างค่ะ มาค่ะ เหมือนในเดือนนี้ค่ะ ชาวราศีพิจิกจะมีปัญหาหรือว่ามีประเด็นในเรื่องเงินเป็นหลักนะคะ คือไพ่เขาก็อยากจะแนะนำอะค่ะว่า ให้ระวัง เอ่อ เหมือนในอนาคตอะค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณทำอะไรโดยพลการ หรือว่ารวดเร็วเกินไป ไม่ได้คิดไม่ได้ตัดสินใจให้รอบคอบเรียบร้อยอะค่ะ การเงินของคุณที่กำลังจะมั่นคงอะค่ะ มันจะไม่มั่นคงนะคะ เวลาใช้เงินนะคะ ไม่อยากให้ใช้ด้วยความแบบความชอบหรือความต้องการส่วนตัว หรือว่าชั่วครู่ชั่วคราวนะคะ ให้คิดด้วยนะคะว่าสิ่งที่เราจะซื้อหรือว่าจะทำอะค่ะ มันมีประโยชน์กับเราในอนาคตหรือว่าระยะยาวหรือเปล่า ลองชั่งน้ำหนักก่อนซื้อ ลองชั่งน้ำหนักก่อนที่จะเลือกทำอะไรนะคะ แล้วการเงินของคุณจะมั่นคงขึ้น แล้วคุณจะไม่เสียใจค่ะ ในเรื่องการใช้เงินค่ะ เดี๋ยวต่อไปเราไปดูไพ่ Self-Care บ้างนะคะ ว่าเขาอยากจะแนะนำอะไรในการดูแลตัวเองในช่วงนี้ค่ะ ไพ่ก็อยากจะให้ดูแลตัวเองบ้างนะคะ เอ่อ ไม่ว่าจะเป็นแบบ รูปร่าง หน้าตาผิวพรรณ หรือแม้กระทั่งแบบเสื้อผ้าอะไรแบบนี้ค่ะ ให้ใช้ของหรือว่าให้ทำอะไรที่ทำให้เราดูดีอะค่ะ เหมือนบางคนอาจจะเหมือนแบบ อย่าปล่อยเนื้อปล่อยตัวเกินไปค่ะ ดูแลตัวเอง ทำให้ตัวเองดูดีอยู่เสมอนะคะ แล้วคุณจะรู้สึกดีกับตัวเองมากขึ้น แล้วคุณจะรู้ว่าตัวเองคู่ควรกับอะไรดีๆได้มากขึ้นนะคะแล้วก็ถ้าใคร เอ่อ เคร่งเครียดในช่วงนี้นะคะ หาเวลาผ่อนคลายนะคะ อาจจะไปแช่น้ำหรือว่าแบบอาบน้ำนานๆ เปิดน้ำนานๆ อะไรแบบนี้ก็ได้ค่ะ มันจะทำให้คุณผ่อนคลายขึ้นนะคะ แล้วก็สบายใจมากขึ้นค่ะ หรือว่าถ้าเกิดว่าใครในเคร่งเครียดในช่วงนี้นะคะ เอ่อ อยากให้คิดอะไรที่แบบเป็นทางออกของปัญหาค่ะ เวลาอาบน้ำหรือว่าหลังอาบน้ำดีกว่านะคะ ถ้าคิดก่อนอาบน้ำอะค่ะ ดูเหมือนคุณจะเครียดแล้วก็ปวดหัว ทำให้แบบหาทางออกไม่ได้นะคะแต่พออาบน้ำแล้วเราก็จะสบายใจผ่อนคลายขึ้นใช่ไหมคะ คุณก็จะคิดไอเดียดีๆออกค่ะ ในตอนนั้นนะคะ หรือว่าใครบางคนนะคะ ถ้าเกิดว่ามีโอกาสนะคะ ก็ลองไปเดินสวนสาธารณะ หรือว่าคาเฟ่อะไรที่มันใกล้ชิดธรรมชาติก็ได้ค่ะ หรือว่าเข้าป่าเข้าเขาอะไรแบบนี้ค่ะ ก็จะดีมากๆเลยนะคะ ลองไปเดินเล่นสักพักสูดอากาศบริสุทธิ์ ทำให้ตัวเองผ่อนคลายฟังเสียงนก เสียงน้ำอะไรแบบนี้ค่ะ มันก็จะทำให้คุณ เอ่อ รู้สึกสบายใจขึ้นนะคะ ชาวราศีพิจิก ยังไงมิมี่ก็เป็นกำลังใจให้นะคะทุกคน ขอให้ผ่านพ้นในเดือนนี้ไปได้นะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนนะคะ ใช้ชีวิตในเดือนนี้ด้วยความสุขแล้วก็สนุกสนานนะคะ ขอให้มีความสุขทุกคนค่ะ แล้วก็อะไรที่เป็นคำไหนที่ในด้านดีอะค่ะ ก็ขอให้แบบน้อมรับไว้แล้วก็เป็นกำลังใจให้ตัวเองนะคะ ส่วนอะไรที่มันแบบเหมือนต้องระวังอะไรแบบนี้ค่ะ ก็อยากจะให้แค่เป็นข้อเตือนใจนะคะ ไม่ต้องเอาไปคิดมากค่ะ แค่เหมือนแบบให้ระวังไว้เท่านั้นเองอะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่าก็ไม่ต้องระวังจนแบบใช้ชีวิตไม่สนุกนะคะ ยังไงซะความสุขของเราอะค่ะ ก็ต้องมาเป็นอันดับหนึ่งนะคะ แต่ความสุขของเราก็ต้องไม่ทำร้ายตัวเองด้วยนะคะ ถ้ามีความสุขเราเครียดเนี่ย อันนี้เป็นการทำร้ายตัวเองนะคะ แต่ถ้ามีความสุขแล้วสบายใจอะค่ะ อันนี้คือเรามาถูกทางแล้วนะคะ ชาวราศีพิจิก เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีนะคะ ก็คือดวงความรักของพวกคุณค่ะ ถ้ามีอะไรเอ่ออยากจะแนะนำนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ข้างล่างได้นะคะ หรือว่าอยากจะให้คำกำลังใจอะค่ะ ก็สามารถคอมเมนต์ได้เช่นกันค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดู mimithetarot นะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ได้ค่ะ วันนี้ไปก่อนแล้ว สวัสดี